เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เนาะฝนตก ค่ะ ดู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  ดูฝน แห้งอยู่เด้ค่ะแห้งอยู่เด้ เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปนี้ ตก วันนี้ฝนตกอีกแล้วจ้า เอาคลิป ฝนตกมาฝากจ้า ดูฟ้าก็มืดมืด เอาซ้ำนี่ละจ้า ตกมาฝากค่ะ ปทุมธานีคลองสาม ออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ วันนี้น่าจะตกไปทั่วเนาะ ฝนตกค่ะฝนตก แต่วันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องเนาะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศพบดูท้องฟ้า ดูท้องฟ้าดูท้องฟ้า ตกลัดแม่ค่ะที่ออกตลาดย่ำแรงเนาะค่ะเนาะ ฝนตกลัดเนี่ย เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เนาะฝนตก ฝนตกมาฝากจ้า พี่น้องจ้า ฝนตกค่ะฝนตก วันนี้ไม่น่าท่วมนะคะวันนี้ ตกพอเย็นค่ะวันนี้ตกพอให้เย็นพอไม่ร้อนมาก แรงอยู่นะ เอาบรรยากาศฝน เอาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้เนาะฝนตก ดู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  ดูฝน แห้งอยู่เด้ค่ะแห้งอยู่เด้ ลม แต่ฟ้าเริ่ม จะสว่างและไม่มืดไม่มัวละ จะได้นอนหลับสบายเนาะตอนกลางคืน ดูลมดูอันนี้น่าจะตกไปทั่วเนาะ ฝนตกค่ะฝนตกเอาซ้ำนี่ล่ะค่ะคลิปนี้ ดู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  ดูฝน แห้งอยู่เด้ค่ะแห้งอยู่เด้ ค่ะ แต่วันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องเนาะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศฝน ตกพอเย็นค่ะวันนี้ตกพอให้เย็นพอไม่ร้อนมาก ดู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  ดูฝน แห้งอยู่เด้ค่ะแห้งอยู่เด้ปทุมธานีคลองสาม ออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ ได้ ปทุมธานีฝนตกจ้า ตกพอเย็นค่ะวันนี้ตกพอให้เย็นพอไม่ร้อนมากลม แต่ฟ้าเริ่ม จะสว่างและไม่มืดไม่มัวละ คลิปนี้ ฝนตกที่ปทุมธานีคลองสามนะคะพี่น้องจ๋า บ้านพี่น้องตกบ่น้อจ้าค่ะ ดูมีลมด้วย ดูลมกระโชกด้วยดู ดูลมกระโชกด้วย วันนี้ไม่น่าท่วมนะคะวันนี้ <laughs> ลม แต่ฟ้าเริ่ม จะสว่างและไม่มืดไม่มัวละ ตกมาฝากค่ะ แต่วันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องเนาะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศฝน ดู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  ดูฝน แห้งอยู่เด้ค่ะแห้งอยู่เด้ แต่วันนี้ไม่มีเสียงฟ้าร้องเนาะ วันนี้ถ่ายบรรยากาศฝน เอาคลิป ฝนตกมาฝากจ้า ดูฟ้าก็มืดมืด เอาซ้ำนี่ละจ้าวันนี้น่าจะตกไปทั่วเนาะ ฝนตกค่ะฝนตก อาเพื่อนๆตกไหมเนาะ ฝนตกมาฝากจ้าพี่น้องจ้า ฝนตกค่ะฝนตก วันนี้ไม่น่าท่วมนะคะวันนี้ <laughs> จะได้นอนหลับสบายเนาะตอนกลางคืน